พี่ครับ ชื่อลิ้นจี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลิ้นจี่เอง
ลิ้นจี่เนี่ยน่ากินจังเลยครับ
ไอ้บ้า พูดอะไรเนี่ย
<laughs> ได้ข่าวว่าลิ้นจี่ที่เนี่ยหอม หวาน น่ากิน ผมชักอยากจะดูเนื้อข้างในแล้วสิครับ
แต่ปกติลิ้นจี่ไม่เคยถอดเสื้อผ้าให้ผู้ชายดูเลยนะ
งั้นต้องลองสักครั้งแล้วสิครับ
งั้นถ้าลิ้นจี่ถอด น้องบอลก็ต้องถอดนะ
ได้ครับ
แจ้งสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรามีคลิปเด็ดๆ จากสาวสองของเรา แซ่บๆ เด็ดๆ
ชื่อลิ้นจี่ใช่ไหมครับ ผมชักอยากจะดูเนื้อข้างในแล้วสิครับ
โง่ๆ แบบนี้ เสร็จกูมาหลายรายแล้ว
อ้าว แบมบู สวัสดีค่ะ
กี่โมงแล้วคะ
แต่ฉันมัวแต่แต่งหน้าอยู่สิแก หน้าฉันเป๊ะปะ
แต่งทำไม นี่หน้าสด natural เห็นไหม
แล้วฉันมีผู้ชายอะสิแก ฉันไปเจอผู้ชายมาคนนึงหล่อมาก
จริงเหรอ
ค่ะ ดูสิคะ สวยขนาดนี้นี่ โบเป็นโบเลย
สัมภาษณ์เนี่ย
เฮ้ย แกก็อย่ามองฉันสิ
โอ๊ย พอก่อน เรามีพรีเซนต์งานเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ใช่
ไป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 
สวัสดีค่ะ ลิ้นจี่เองค่ะ
สวัสดีค่ะ แบมบูค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะมา present ในเรื่อง มหาเวสสันดรชาดกตอนกัณฑ์มัทรี เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องย่อกันเลยดีกว่า พระนางมัทรีเมื่อเสด็จกลับมาจากหาผลไม้และไม่พบสองกุมาร พระนางทรงออกตามหาสองกุมารจนสลบ พระเวสสันดรทรงตามมาแก้ไขให้ฟื้นและตรัสเล่าความจริง พระนางก็ทรงอนุโลม ปิดดิวะ ใครเปิดมาเนี่ย ปิดดิวะ
เฮ้ย ต้น มึงออกมาดิ เฮ้ย ออกมาเลย ออกไปเลย
เฮ้ย มึงจับดิ วิน มึงถ่ายคลิปดิ เฮ้ยครับ ดาว ดาว นี่แฟนครับ เฮ้ย มึงถอดดิ มึงถอดดิ เหี้ย เฮ้ย มึงถอดดิ
ปล่อยกูนะ เฮ้ย เฮ้ย ถอดดิ อะไรเนี่ย นี่นะครับ คลิปหลุดล่าสุดครับ
สุดสลด น้องลิ้นจี่วัย 18 นักเรียนชั้น ม.6 ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง ด้วยการกระโดดตึกอาคาร 5 เหตุมาจากน้องโดนเผยคลิปหลุด และคาดว่าน้องน่าจะเครียดจากสายตาของเพื่อนๆ